นิกกี้ลงรูปเซตที่ญี่ปุ่นนะทุกคน น่าจะเป็นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลย แล้วแต่ละรูปคือดีมาก โดยเฉพาะรูปนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าไปไงมาไงได้รูปนี้เฉยเลย แล้วก่อนกลับก็คงจะมีแวะเดินเล่นแล้วก็กินข้าวกันด้วย แล้วดูแก๊งนี้นะทุกคน ใส่แว่นแล้วก็ยืนด้วยกันนะ คือเลือกไม่ถูกเลยแต่ละคนนี่เฟี้ยวมาก โดยเฉพาะนิกกี้นะทุกคน ยังหล่อเลย
อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ดูมันกดกัน หนักแล้ว
ไม่รู้ความหมาย
ฮะ
ไม่รู้ความหมาย
กดไปก่อนเนี่ย
I don't know what that mean.
ไอ้รู้อย่างเดียวว่าอิ่ม
นี่อะไรเอาถาดออกแล้วเนี่ย
นี่ถ่ายออกแล้วนี่ใช่
วันนี้นะครับ
อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก ดูมันกดกัน หนักแล้ว
ไม่รู้ความหมาย
ฮะ
ไม่รู้ความหมาย
กดไปก่อนเนี่ย
I don't know what that mean.
ไอ้รู้อย่างเดียวว่าอิ่ม
นี่อะไรเอาถาดออกแล้วเนี่ย
นี่ถ่ายออกแล้วนี่ใช่
หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ มียังไม่เอากดไทยบอมแล้ว
แล้วที่สนามบินมีไลฟ์นะทุกคน เราลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็ตามไปดูกันได้นะ อันนี้ก็ที่สนามบินเหมือนกันนะทุกคน พี่เบียร์กับนิกกี้ก็เล่นฟิลเตอร์ผีฮาโลวีนกันนิดหน่อย แล้วผีที่ได้คือน่ารักมาก ไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิดเดียว แล้วคุณเขากลับมาถึงบ้านเมื่อเช้านะทุกคนตอน6 โมงเช้า ส่วนคลิปนี้จบแค่นี้นะทุกคน แล้วมาอัปเดตอีกทีคลิปหน้านะ บ๊ายบาย